หากตอนนี้คุณอยากตัดจบความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่อ่อนโยนร่าเริงสดใสนะคะ ใจดีเห็นอกเห็นใจ เป็นคนที่แม้ว่าจะเป็นคนที่สู้ไม่ถอยไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคนะคะ สู้ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรทำเต็มที่ทำอย่างสุดใจเหมือนไม่กลัวอะไรเลยในโลกใบนี้ แต่ลึกๆในใจแล้ว คุณเป็นคนที่ใจอ่อนเป็นคนที่ขี้สงสารมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้เขาเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลม หากว่าคุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ ขี้สงสาร คนคนนี้เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนจริงใจ อ่อนหวานอ่อนไหว เซนซิทีฟ รักใครรักจริง เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่ละมุนมากๆ รักใครรักมั่นคงนะคะ เป็นคนขยัน แต่ว่าสิ่งที่ เขาแสดงออกมากับความรู้สึกของเขา อาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ อาจจะไม่พูดทั้งหมดที่รู้สึกกับคุณก็ได้นะคะ เก็บกดเก็บซ่อนไว้พลังงานของเจ็ดดาบเนาะ แต่เป็นคนที่โกหกไม่เก่งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แสดงออกทั้งหมด แต่คุณสามารถรับรู้ได้ ถึงความมั่นคง ถึงความจริงใจ ถึงความรู้สึกของเขา ที่เขารู้สึกต่อคุณ หรือว่ารู้สึกกับสิ่งต่างๆนั่นเองพลังงานของคนคนนี้ไม่สามารถจะปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่โกหกไม่เก่งด้วย หากโกหกแล้วก็คือลืมสิ่งที่ตัวเองโกหกไปนั่นเอง จึงเป็นพลังงานของสิ่งที่เขาซ่อนไว้วิ่งตามเขานะคะ ไล่ล่าเขาไล่แทงเขานั่นเองนะคะ โกหกไม่เก่งโกหกไม่เนียนโกหกแล้วลืมสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้ สิ่งที่โกหกไปก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันว่าหากตอนนี้คุณอยากตัดจบในความสัมพันธ์กับเขา เขาจะทำยังไงนะคะ หากว่าคุณอยากตัดจบในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะทำยังไง ขอโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยอมปล่อยมือจากคุณแน่นอน เงียบนะคะ ทำเป็นดื้อๆเงียบๆ ไม่สนใจการตัดจบในครั้งนี้นะคะ มากที่สุดก็คือ ให้ต่างคนต่างอยู่หรือว่าให้เวลาคุณสักพักนะคะ แต่จะไม่ตัดจบความสัมพันธ์นะคะ ขอร้องคุณนะคะ ขอทุกสิ่งทุกอย่าง ขอร้องคุณด้วยนะคะ ขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลจิตดลใจคุณด้วยนั่นเองนะคะ สายมูก็มานะคะ สามไม้นะคะ รอคอยคุณด้วยความหวังด้วยหัวใจที่จดจ่อ จะไม่เลิกจากคุณ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ความสัมพันธ์สามารถไปต่อได้ หากว่าคุณยืนยันมากๆที่จะตัดจบความสัมพันธ์ มากที่สุดที่เขาให้คุณได้ก็คือให้เวลากันและกันได้คิดได้ทบทวนเท่านั้น แต่จะไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ แล้วก็จะรอคอยคุณนะคะ ติดต่อหาคุณ หรือว่าให้ระยะเวลาการนิ่งเงียบจากกันที่สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคะ The Hermit นะคะ หาทางแก้ไข ก่อนหน้านี้หากสิ่งไหนที่ทำไม่ได้นะคะ หากคุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์จากเขา เขาจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งอย่างไม่เว้นแม้แต่สักอย่างเลยนะคะ จากที่เคยทำอะไรไม่ได้ หลังจากนี้จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ หากว่าคุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์จากเขา เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะยอมไหม พลังงานของคนคนนี้ไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ไม่ยอมนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณอยู่กับเขานะคะ ลงมือทำด้วยตัวเขาเองด้วย แล้วก็อาจจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองนะคะ อันไหนที่ไม่เคยทำก็จะทำ อันไหนที่ก่อนหน้านี้ทำให้คุณไม่ได้ ต่อจากนี้ก็จะทำให้ได้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณร้องขอนั่นเองนะคะ